สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงผักหวานแบบอีสานค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือผักหวาน อันนี้เป็นแบบกำนะคะ 3 กำ ไข่ปลาเราก็ซื้อมาสำเร็จแล้วค่ะ ต้นหอม แล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มตำพริกแกงกันเลย ตะไคร้ พริกแดงจินดา หอมแดง กระเทียมเล็กน้อยจ้ะ ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะนิดนึง แล้วก็ตำเลย ตำแค่พอแหลกๆนะจ๊ะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นมาตั้งหม้อเตรียมเลยจ้า ตอนนี้น้ำร้อนแล้วนะ ใส่พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ลงไปเลย เอาน้ำกรอกๆครกสักนิดนึงนะจ๊ะ ก้นครกก็ยังคงมีพริกแกงอยู่ มันก็จะเพิ่มความหอมด้วย แล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ไข่ปลาลงไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือด ตอนนี้ก็เดือดแล้วจ้า ยังมีฟองๆแบบนี้ลอยอยู่ก็ตักทิ้งไปเลยจ้ะ จากนั้นปรุงรสกันเลย น้ำปลาร้า ผงชูรส แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า ชิมรสชาติดูก็จะเป็นรสชาติหอมพริกแกง เค็ม เผ็ด นัว ประมาณนี้เลยจ้ะ เราก็จะเติมผงปรุงรสลงไปด้วยเพิ่มความหอมนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปเลย เราเด็ดออกเป็นใบๆ เป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะจ๊ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือด ประมาณ 2-3 นาทีก็จะเดือดพลั่นเลยจ้า ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดอีกสักครู่หนึ่งจ้า เสร็จแล้วแกงผักหวานใส่ไข่ปลา